วันนี้ณห้องเทวเวชตึกสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขอำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรีนายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธีรับมอบถุงพลังใจพระราชทานเบื้องหน้าพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีซึ่งพระราชทานแก่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามสังกัดกระทรวงสาธารณสุขจำนวน 615 ถุง อาทิโรงพยาบาลบุษราคัมอาคารเชลเลนเจอร์เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีโรงพยาบาลนิมิบุตรเขตปทุมวันกรุงเทพมหานครสถาบันบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยติดยาเสพติดแห่งชาติบรมราชชนนีอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีและโรงพยาบาลสนามท่าจีนจังหวัดสมุทรสาคร ถุงพลังใจพระราชทานนี้มูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และคณะนักศึกษาหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ 8 และรุ่นที่ 9 ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจำนวน 2,000 ถุงผ่านกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆเพื่อพระราชทานแก่แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในโรงพยาบาลสนามในจังหวัดต่างๆ ทั้งนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีใส่พระราชหฤทัยในความทุ่มเทเสียสละของแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ติดเชื้อโรคโควิด -19 จึงพระราชทานภาพวาดฝีพระหัตถ์พร้อมข้อความพระราชทานกำลังใจชัยพัฒนาสนับสนุนผู้ดูแลรักษาผู้ป่วยขอบคุณครับขอบคุณค่ะ โดยนับตั้งแต่การระบาดของโรคโควิด -19 ในประเทศไทยได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิชัยพัฒนาจัดตั้งกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆขึ้นเพื่อจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์และสิ่งของที่มีความจำเป็นในการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 รวมถึงปกป้องบุคลากรทางการแพทย์แก่โรงพยาบาลต่างๆเรื่อยมา อีกทั้งทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญในการสร้างสิ่งก่อสร้างถาวรเพื่อปกป้องบุคลากรทางการแพทย์และช่วยเหลือผู้ป่วยจึงพระราชทานพระราชานุญาตให้มูลนิธิชัยพัฒนาโดยกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆประชาสัมพันธ์การจัดสร้างห้องระบบแลกเปลี่ยนอากาศแรงดันลบแบบสมบูรณ์และพัฒนาห้องผู้ป่วยปกติเป็นห้องเซมิ ICU เพื่อความร่วมมือร่วมใจเตรียมความพร้อมและเอาชนะโรคระบาดครั้งนี้ สำหรับผู้มีจิตศรัทธาร่วมสมทบกองทุนได้ทางบัญชีกองทุนชัยพัฒนาสู้ภัยโควิด -19 และโรคระบาดต่างๆธนาคารไทยพาณิชย์สาขาสวนจิตรลดาบัญชีกระแสรายวันเลขที่ 067 300 4873 โดยเงินบริจาคสามารถลดหย่อนภาษีได้